อ้าววันที่7อะไรนะป้า3,200
ขายไป3,200
อ้าวแปลว่าประโยคไม่ทำเงินเลยครับ
เออ อืมวันที่7
ชัดเลย
เขานั่งกินอะไรของเขาไม่รู้นะเขาไม่ไอ้นี่ละ
อืมไม่คุยแล้วด้วย วันนี้ก็
ก็สวัสดีคินาโกะก่อนเลย
สวัสดีโมกาน่า อย่าไปยุ่งกับไอ้คินาโกะนะโมกาน่า
เออไม่คุยด้วยหรอกโมกาน่า แบ่งพรรคแบ่งพวกกันอะไรอย่างเนี้ย
เออ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะตอนเนี้ย
นู่นมันเท่าไหร่วะ
พลิก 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 ผลผลิต2เท่าผลผลิต2เท่า ผลผลิต2เท่า 2เท่าเออ เออ เออเออ เออ จะว่าไปขวานผมยังเอาไม่เสร็จก่อนเนี่ย นี่อะไรอะบีด
เออแล้ววันนี้ร้านเปิดปะวะแล้วผมจะไปเอาของคืนเอาเปิดโอเค
ร้านอะไรครับ
ในร้านจริงมาสองร้านเลยนี่หว่า เปิดปะวะ ทุกวันปิดเร็วแล้ววันเนี้ยวันนี้ปิดเด็กปิดโอเค
วันนี้เหล็กปิด รอวิกแน่นะ โอเค แต่วันนี้ผมต้องไปหาหลิงเพื่อ ไปซื้อชิปเข้าใจประโยค
เข้าใจ
เออ
ไม่รู้จะตกอะไรละ
อะไรนะ
ไม่รู้จะตกอะไรละ
ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
เออมันหมดมันไม่ใช่ฤดูกาลเนี่ย
แย่แล้วงี้ เอ้ยเหมือนจะคอขวดนะ แล้วสุการผมขอเบ็ดคืนด้วยเดี๋ยวผมไม่มีอะไรตก
เออคุณตกมาเลยเอาไปเลยผมคาบไปละออสเมียม
โอเค เอ อ้าว ทำไมผม ดึงของคืนไม่ได้วะ
ทำไมคุณหลุด ownership แล้วเหรอ
ใช่เหรออย่างนี้ด้วยเหรอ อันนี้คือโดนอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
เพราะความปลอดภัยอ่ะ ใช่
เออ อ๋อบลูเบอร์รี่เป็นผลไม้เหรอเนี่ย ไม่หมายถึงไม่ใช่บลูเบอร์รี่มะเขือเทศเนี่ย เอาแล้วเบ็ดไปไหนเนี่ย แย่ละ
เออ อยู่กับมือผมเนี่ย อยู่เบอร์ 3ผมเนี่ย
มันดึงคืนไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปร้านสัตว์เพื่อ อันนั้นก่อน ซื้อน้องตัวใหม่มาลง
ใช่เหรอคุณไม่พอใจคินาโกะเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงไอ้เนี่ยพวก ที่อยู่ในฟาร์มอ่ะ แต่ผมก็ไม่พอใจคินาโกะจริงแหละ
ไอ้กังฟูแพนด้านี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยงั้นเอาโมกาน่าไปทิ้งปะล่ะเราเก็บคินาโกะตัวเดียว
เออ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 ฮะอะไรนะ
นะ
โอเคเราจะซื้อเรามีเป็ดแล้วใช่ไหมเรามีเป็ดแล้วมีวัวมีแกะแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะซื้อนกกระทา นกกระทากับแพะ อ่ะนกกระทาชื่อ เอ้าเดี๋ยวยังปลูกไม่เอ้ายังไม่มีผู้ว่างเอาแปลว่ายังไม่นั่นนี่ชิบหายแล้วซื้อไม่ได้ ยังสร้างไม่เสร็จ แย่เลย อ่า ชาติไหนจะได้ไปสวรรค์หน้าวะเนี่ย ถ้างั้นต้อง
ใช่เหรอถามดังบีแล้วเหรอ
ใช่เหรอเท่าทั้งบีด้วย
มันส่งจดหมายมา
เออว่ะ ยีให้ถึงขั้นบีสงครามสลามหนึ่งสงครามสลามสองวัดตะ หนังสืออะไรสงครามสลาม แปลกๆปะ เอาล่ะไปหาอาจารย์หลิงด้วย เดี๋ยววันนี้ปิดไวปะเนี่ย
เดี๋ยวนะมีคนยืนนิ่งว่ะ EXcalibur
เฮ้ย
ไอ้ผมหาไอ้ location ของไอ้ที่
อ๋อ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 
กี้ถามอยู่อะ เมื่อวานลงแล้วมันหาไม่เจอ
คุณลงผิดเวลาเปล่า เครื่องรูปอัตโนมัติโอ้โหแต่ขนแกะยังไม่มี แปรรูปฟอสซิลก่อน ป๊าบ ป๊าบ อย่างกับเครื่องสแกน 3D เอออ่ะ ไป เออ เออได้อะไรลิงติงตองติงตองวะ เฮ้ยแต่ยังมีอันที่ยังไม่ได้บริจาคสองอัน ผลไม้นี่น่าจะยากไปแล้ว เอาเราจะบริจาคสองส่วน ถึงไหนแล้วนะ
เอาละเรามีสปริงเกอร์ใต้น้ำแล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้นนิดหนึ่ง
ฟอสซิล 48อีกเหรอเนี่ยโอ้ อัญมณี อืม เอาของมาคืนครับ อืไอเซนส์ใส่นี้ไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวนะทำไมขยะแปรรูปมันอยู่สองจุดวะเนี่ย เอใบหยกปะเนี่ย ใบหยกครับ
อืม
คุณเป็นคนทำปะครับ
ทำอะไรครับ
ทำไมที่เก็บขยะแปรรูปมันมีสองที่ครับ
ผมเก็บตรงกล่องไม้อะกล่องไม้
อ่าชัดเลย
ก็เห็นมีคนเก็บไว้อยู่ก็เลยเก็บใส่กล่องนั้นเว้ย
ไม่บอกเลยว่า
ใช่เหรอ
ขยะแปรรูป20ก้อนหิน50สาหร่าย20แล้วทองอีกหนึ่ง
อืมกระดูกนี่ขายทิ้งไปเลยติงตองมาก โอเคไป เดี๋ยวนะวันนี้ ตีเหล็กปิดเหรอโอเค อ่า มันต้องใช้ขนแกะใหญ่ด้วยใช่ไหม แกะใหญ่เรามีโอ้มีแค่นี้อ่ะ
ใช่ใช่ฮะ
ไอ้คุณประโยคคุณเก็บของไม่เป็นระเบียบอยู่แล้ว ต้องให้บ่อยกี่รอบเนี่ยประโยค
โอ้ก็เก็บปกตินะ
คุณเอาไข่มาผสมกับขนแกะได้ยังไง
ก็จะทำขนแกะสีเหลืองไง
ฮะ อะอะอะ อะอะไรนะประโยค
ก็เป็น ขนแกะขมิ้นไง อ่า มันจะเสียชื่อคลิป
ชื่อคลิปคือขนแกะขมิ้นนะ
อืม เหมือนจะใช่นะ
มันมีสิ่งที่เรียกว่าสาหร่ายไหม
ต้องถามสุกี้ครับ
ถามใบหยกครับ ผมไม่ได้ปลูกอ่ะมันของทะเลอ่ะ
อะไรไหนอะ
จริงมันก็ปลูกได้นะให้ปลูกไหม ผมแมลงเพียบเลยแต่ว่าไม่มีที่จับ
สาหร่าย สาหร่ายแบบไหนอะ
วิ่งไปอัพแล้วไม่นะ
สาหร่ายเฉยๆอะ
สาหร่ายเฉย
มี อยู
ๆผม่ไม่รู้เลย
อยู่ตรงเตาไอ้ตู้อบอะ กล่องไม้อันบนตรงกลาง
เอาบิน
ไม่นี่มันมีแค่ซ้ายกับขวาอันซ้าย
ใครมีสวิงก็มาจับ
อืม
สัตว์ไอจับแมลงในนี่ได้นะในป่าไอ้นั่นนะ
ได้เลย
เอาล่ะงั้นเขาขอไป ปั๊มเวลกันหน่อย
แรดรอปอ่ะ ต้องการอะไรวะ อืมไม่ใช่แรดรอปมั้ง ไม่รู้ว่างงไปหมดแล้วตอนนี้ อ่ะบือบือบือเฮ้ยสวิปสวิง โจมตีทำลายล้าง
โอ้ร้านปิดเร็ว
จำเป็นปะวะไม่จำเป็นเนาะสวิปสวิงเดี๋ยว
ผมว่าถ้าทำลายถ้าเวลมันตันแล้วทำลายล้างมันไม่จำเป็นหรอกหมายถึงว่าถ้าอัพถึงออสเมียมมันก็ฟาด
เออ
ทีเดียวเกือบหมดอยู่แล้ว
นั่นดิ สวิงเร็วดีกว่า drop หายากกับ drop พิเศษ drop พิเศษดีกว่า
ผมมีทั้งผมเอาทั้งหายากทั้งพิเศษเลยดิ
เฮ้ย เอาหมดเลยเหรอคนเนี้ย
กินมากกินหลากหลายดิกินคู่เลย
โอ้โห สวิงเร็วอะดีกว่า
แม่งก็วิ่งเร็วจริง
เอา ที่มันมีเยอะๆมา อัพแล้วกันนะ จะได้ จบๆไปอันนี้ ให้เรา drop ยาก drop พิเศษอ๋อต้องมีทั้งคู่นี่หว่า ไม่เป็นไรช่างมัน คือผมควรอัพให้มันเป็นทองให้มันใส่ได้3 orb ก่อนว่ะ
เงินเอ้ยทองไอ้เอาเมียมันใส่ได้สามนี่
ใช่ใช่ จะได้ไม่เสีย นั่นฟรี ไปเดี๋ยวนี้50เอ้ย50 มันก็ไม่
ตีหล่นปะล่ะตีหล่นปะ
ตีหล่นนะ
เออ เอาไปใหม่นะ
อย่างนี้น่าจะดีกว่า บอลชัย เอาโอเคได้ละ35อีกเหรอ โอ้โหโคตรน้อยเลยเนี้ย ทำลายล้างไม่เอา ไม่ใช่พวกล้างผ่าน อืม โอเค ขวานมันจะเป็นวะ หมายถึงว่าออฟขวาน น่าจะได้อยู่นะ สวิงไว อันไหนที่มันได้บ้างวะเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ ห่วย ไม่มีสักอันเลย อ่ะลองหน่อยแล้วนะ กาชาเกลือ ไม่ใช่ กาชาเกลือ โคตรเกลือเลย
เอาไม่ใช่ดิ
35อันไหนที่มัน โอเคก็ไม่เกลือมาก แต่เกลือสุดๆเกลือหมดเลย แม่งเอ้ย เออหรือผมเสียกรรมสิทธิ์ไปแล้วจริงๆวะสุภการ
ใช่เหรอ
เออ เป็นไปได้ปะ
งั้นก็ให้
อืม
EXcalibur ถือใหม่ป่ะอันนี้ได้คืนป่ะ ขอคืนได้ป่ะ
นั่นดิ
โอนกรรมสิทธิ์คืนอ่ะ
คือตอนนี้สุภการมีเบสสองอันเหรอ
มันอยู่กับน้ำอยู่อันหนึ่งอะ
ฮะ
แต่ก็ใช่ ผมสั่งทำอยู่ไง
อ๋อ เนี่ยตอนนี้ไอ คอมพิวเตอร์เราดูได้แล้วนะครับว่า ปลามันตกที่ไหนอะไรบ้างอะว่าตอนนี้มีปลาอะไรบ้างอะ ถ้าคุณไปที่ปากแม่น้ำตอนนี้ปลาคอตอะยังไม่ได้บริจาค
ครับ ยังไงนะดูยังไงนะ
ดูมาดูที่คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ ไอ้ด้วงเสือมันมาแค่อินสปริงอย่างเดียว
ใช่แย่มากเลย
อืม
เราต้องรอไปเนี่ย
เนี่ย
แต่ทำอย่างอื่นไปก่อนได้แหละ มันซูมดูได้ปะวะ foraging อ๋อเนี่ย เนี่ยเหรอ อ๋อลองไปดูก่อน อืม เอาก็เสร็จแล้วนี่อ๋อหรือว่ามัน น้องไม่ชอบอยู่ที่แคบๆแน่เลย ชิบหายละ
คอมพิวเตอร์แล้วคอมพิวเตอร์อยู่ไหน
คอมพิวเตอร์อยู่
น้องไหนใคร
ข้างๆไอ้นั่นนะครับข้างๆข้างข้างบ่อน้ำอะ
ข้าง
เห็นปะ
ข้างข้างบ่อน้ำ ข้างข้างบ่อน้ำ
บ่อน้ำในบ้านอะ
บ่อน้ำไหน บ่อน้ำ
บ่อที่คุณตกปลาแล้วได้ปลา
ในบ้าน
ฟ้ากระดาษอะ
ใบปลิวอะนะ
เออ
อ๋อ
นั่นน่ะ
ปลาใบปลิว
ไงตรงนี้แหละ
<laughs> นั่นแหละ
โอเค ที่เสียฟอร์คาส
เกาเดี๋ยวนะเกาลัดมันต้องบริจาคเอ้ยอะไรบอกว่าวะไม่ต้องโอเค
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ด้วงดินง่าย ใช้ได้ แต่ผมต้อง
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี เทคโนโลยี
ถ้างั้นเดี๋ยวนะตอนนี้อันที่เราทำได้ยากแล้วคือแมลงอันไม่ทัน พลาดไป แล้วก็ อันไหนที่ไม่ได้กว่าปลานี่ก็น่าจะยากอยู่ ที่ได้แน่ๆจะมีสองอันที่เป็นพืชผัก เมนูหายากนี่ก็ไม่ได้ไอ้พืชหายากนี่ไม่แน่ใจ ผลผลิตปศุสัตว์น่าจะได้ นี่ก็น่าจะได้ มันน่าจะได้สามอันนี้ไอ้สองอันนี้ก่อนแล้วก็สองนู้นเป็นสี่ สี่ก็ถึงแค่15ไม่พอ เลี้ยงสัตว์ในข้อนี้ได้อาหารพื้นฐานนี้ได้ก็อีกสองเป็น17ขาดไปหนึ่งนะ ปลานี่ มันมีอันไหนที่แบบฤดูนี้ไม่ได้แต่ฤดูหน้าได้ไหม สักอันหนึ่งอะ
เออ ลูน่าคือ winter สินะ
ใช่
เนี่ยทูน่าครีบเหลือง
ไอปลากระพงแดงกับปลาหัวแกะเอเชียนี่ไม่เคยดีไม่เคยได้หรอวะ
กระพงแดงน่าจะมี มันก็ขึ้นว่าได้แล้วนะ
เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่ะ อืมแต่ว่าฤดูหน้าน่าจะได้หมดละมั้งเพราะว่าพืชผักก็จะได้ครบพอดี นี่ก็จะได้
ส่วนใหญ่มันบางทีมันอยู่ที่ forest นะ
Forest Forest มันต้องอีกสามไหมเนี่ย อีกสามพานอะ ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย
หนึ่งสอง
ทำไมปูมาเต้นอยู่ตรงนี้
สาม อืม
ไอ้ปูเต้นนี่มันคืออะไร
ปูเต้นก็คือปูเต้น
อ่ะกูเต้น
ปูฮะ อืม ไอ้ดอกลักเล่นี่คุณใช้ปะวะ
อ่าเรามาฟอสซิลกินให้เพิ่มอีกแล้ว
สุกี้
อ่ะ
ดอกลักเล่อะ
ไม่รู้แฮะ
ไม่รู้
ไม่มี
ลักเล่สีน้ำเงิน
คุณไปดูในไอ้ตู้นั้นอะ ให้คุณไปดูในดอกไม้อะ
ดอกไม้นะ ใช้นี่เนี่ยดอกลักเล่สีน้ำเงินเนี่ยคุณทำได้แล้วเนี่ยดอกไอ้เมล็ดดอกบลูเบลเนี่ย
เอา ไปรอบหน้าแล้วกัน
ไอ้เม็ดโซกะนี่ก็ได้นี่มีหัวเผือกแล้วบีดขึ้นมาแล้ว กระบองเพชรนี่ไม่มีเอ้ยมะละกอแต่ต้อง
ก็ ไปรอบหน้าเหมือนกัน
รอมันโตก่อนนะ โอ้ผักกาดมันฝรั่งฟักทองรอก่อนแล้วกันนะ โอเค อืม เอาคอเบ็ดคืนด้วยครับ
เป็นไงอะ
กล่องขวาเนี่ยกล่องเทนเนี่ยกล่องประโยคอะ
ไป เสร็จ
โอเค ดูสิว่าผมจะได้ความเป็นเจ้าของกลับคืนมาไหม
เอา ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นมอร์กาน่าคินาโกะไปไกลๆดิ
คือห้าทุ่มครึ่งแล้วต่างหากล่ะ
เออพรุ่งนี้ฝนพรุ่งนี้ไม่มีฝนแต่ลมแรงเล็กน้อยเป็นวันดีสำหรับการทำสวน
คุยด้วยหน่อยคินาโกะคินาโกะคุยกันหน่อยเออเก่งมากคินาโกะ
เอาเดี๋ยวใครมาถอนห้องผม
ก็มันทันไม่ทันแล้วเออ
เอ้ยเท่าแล็กบีแล้ว อะไรอะ วิเฟอร์นิเจอร์ใหม่
เออ
ปลดล็อกอะไรเนี่ย
นำได้มา 12,000
ลามะ กาแฟขี้ชะมดโอ้ my god
เอาขุดเหมืองเวล10แล้วโอเคเลิกขุดเหมืองได้
เฮ้ย ได้คนละเมือง คุณงานความดีอุ้ย600แต้มไม่กินฟินดอร์ เอวาหนึ่งหัวใจซูกิ เดี๋ยวนะคือทาวแรงเพิ่มหัวใจก็เพิ่มแล้วคินาโกะบวกหนึ่งหัวใจได้ยังไง
เอา ปั๊มมาดีอะเดี๋ยวนะ
อะไรวะเนี่ย เออแต่ก็เป็นเรื่องของเขาอาทิตย์หน้านะครับ
สอนมาดีสอนมาดี